สวัสดีครับพบกับพี่โตแล้วนะครับเดี๋ยวในคลิปนี้เราจะมาใส่ปุ๋ยมันเนี่ยครับผมใส่ปุ๋ยมันพันพวงเพชร ที่ไปขอเข้ามาได้สิบต้นนะครับผม ไปขอเข้ามาเพื่อจะเอาไว้ทำพันธุ์ปลูกปีหน้านะฮะตอนนี้ก็เริ่มแตกยอดให้เราเห็นหน่อยๆแล้วนะครับผมส่วนมากยอดที่แตกเนี่ยก็จะมาจากเกิดจากใต้ดินนะครับผมบางส่วนเนี่ยเกิดจากใต้ดินเนี่ย เหตุผลที่มันสำปะหลังเกิดจากใต้ดินเป็นเพราะว่าพันธุ์ที่ได้มาเนี่ย ต้นมันแห้งแล้วนะฮะเริ่มแห้งแล้วยอดเนี่ยยอดบางอันนี่แห้งเลยนะครับผมเนี่ยอย่างต้นเนี้ย อย่างต้นเนี้ยนะครับผมตอนที่ได้มาเนี่ยยอดมันก็แห้งแล้วนะฮะพอยอดแห้ง เขาก็เวลาปลูกเนี่ยมันจะมาแตกอยู่ใต้ดินนะครับแต่ถ้าท่อนพันธุ์ไหนที่เป็นท่อนพันธุ์สดเขาก็จะแตกบนนะฮะ นี่ครับผม สังเกตง่ายๆถ้าท่อนพันธุ์สด มันจะแตกบนนะครับผมแตกบนท่อนแต่ถ้า ท่อนพันธุ์ไหนที่มันแห้งนะครับผมอย่างนี้ท่อนแห้งแห้งมาถึงนี้เลยนะฮะเขาก็จะแตกล่างนะครับ มันสำปะหลังแตกยอดแล้วแบบนี้นั่นหมายความว่าใต้ดินมีรากหาอาหารแล้วนะครับผมมีการ เดินหาอาหารแล้วเดี๋ยวในคลิปนี้เราจะมาใส่ปุ๋ย เพิ่มธาตุอาหาร ให้กับมันสำปะหลังกันนะครับผมปุ๋ยที่เราจะใช้ในวันนี้นะครับก็จะเป็นปุ๋ยยูเรียผสมกับ สิบห้า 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 นะครับผม ก็จะคลุกเคล้าให้มันเข้ากันนะครับ ปุ๋ยสูตรนี้จะเหมาะที่จะใส่มันเล็กนะครับเพราะว่าจะเป็นการช่วยกระตุ้นการเจริญเติบโตของมันสำปะหลังในช่วงแรกได้ดีมากๆเลยนะฮะ วิธีใส่นะครับผมเดี๋ยวพี่ตัวจะใช้แฉลงอันเล็กนะฮะ ขุดหลุมห่างจากโคนมาประมาณสักหนึ่งคืบนะครับผม ก็ห่างมาประมาณแค่นี้นะฮะ จะไม่เข้าใกล้โคนมากจนเกินไปนะครับผมก็ประมาณนี้นะฮะ นี่ครับผม แล้วเราก็ ใส่ปุ๋ยไปไม่ต้องเยอะนะครับผมมันมันยังเล็กอยู่ สักแค่นี้ก็พอนะฮะ แล้วก็กบ แล้วก็ใส่ทั้งสองฝั่งเลยฝั่งนี้ก็ด้วยนะครับ ใส่ไม่ต้องเยอะเราเอาใส่ใส่น้อยๆแต่ใส่บ่อยๆนะฮะ เพราะว่ามันมันมันมีอยู่ไม่เยอะนะครับผมมีอยู่แค่ไม่กี่ต้น ค่อยๆดูแลไปนะฮะแล้วก็กบ ต้นนี้ก็เหมือนกันนะครับผมขุด ขุดให้เป็นหลุมนิดนึง แล้วก็ใส่ลงไปหน่อยนึงฮะ กบ นี้ใบมันสำปะหลังยังน้อยอยู่นะครับ ถ้าฉีดทางใบก็ยังไม่ค่อยเหมาะนะฮะ เพราะมันใบมันยังเล็กใบมันยังน้อยอยู่นะครับผม ถ้ามีโอกาสใส่ปุ๋ยทางดินได้ก็ใส่ปุ๋ยทางดินไปก่อนเลยนะฮะ เดี๋ยวก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผม จนฟ้าจะเสร็จเลยนะฮะ ตอนนี้เราก็ใส่ปุ๋ยเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ได้ทำการปล่อยน้ำหยดแล้วนะฮะ นี่ครับ ปล่อยน้ำหยดแล้วนะฮะ พอเราใส่ปุ๋ยเสร็จเราก็ปล่อยน้ำหยดเลยนะครับผม เพื่อที่ว่าปุ๋ยเขาจะได้ละลายตัวแล้วมันสำปะหลังก็จะได้ดูดกินได้เลยนะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับผม ถึงความเปลี่ยนแปลงในแต่ละช่วงอายุของมันสำปะหลังพันธุ์พวงเพชรพันธุ์นี้นะครับผม แปลงนี้นะฮะสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ช่วยกดติดตาม กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจพี่โตด้วยนะครับ สวัสดีครับ